สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วครับกับครัวลุงเจิด วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับ ลาบปลานิลครับผม ลาบปลานิล ลาบแบบเมืองเหนือนะครับ เอามาดูของที่เราเตรียมและวิธีทำต่างๆ ตามมาครับผม มาดูของที่เตรียมครับ ก็มีได้ปลานิลมาสองตัวครับผม เดี๋ยวผมจะมาเอาหนังออกแล้วก็เอาหัวมาต้ม แล้วก็จะมาลาบนะครับ เราจะใส่อันนี้ไปตัวนะครับผม เครื่องในหมูทอดกรอบนะครับ พริกลาบเราก็จะมีใช้ของตัวนี้ครับผม พริกลาบเจ้าส้มวัวลายครับผม ไอ้ส่วนนี้ผมจะเอามาจีนะครับผม ก็จะมาตำ ตำมาคั่วกับพริกลาบเหมือนกันนะครับ ส่วนเครื่องกรอบเราจะมีกระเทียมครับผม กระเทียมเจียว แล้วก็หอมแดงเจียวนะครับ จะมีใบมะกรูดแล้วก็ใบมะนาวตัวนะครับ อันนี้ตะไคร้ ทอดกรอบนะครับ ส่วนผักที่เราใส่ก็มีตัวนี้ครับผม จะเป็น ผักชี ต้นหอมผักชี แล้วก็ อันนี้นะผักไผ่หอมด่วนนะครับผม อาจจะปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลา เกลือป่นไปหน่อยหนึ่งนะครับ เอามาดูขั้นตอนนี้ผมจะเอาปลาตัวนี้มาแกะแล้วก็จะมาลาบ แล้วก็จะเอาของมันนี้มาทอดกรอบนะครับผม
ขั้นตอนนี้เราเอาอันตะไคร้ หอมแดงแล้วก็กระเทียม ข่ากะปินะครับ เอามาจีก่อนครับ มาจีไว้ก่อนนะครับเราจะเอาส่วนนี้มา เอามาตำนะครับ แล้วก็จะมาคั่วกันนะครับ ขั้นตอนนี้เอาอัน มาแร่เอาจีนป่าครับผม เอาจีนป่าเฉพาะเอาก้าจีนมานะครับ เราจะบอกกระดูกติดมาสักน้อยเลยนะครับ ผมแล่เอาหนังออกเรียบร้อยแล้วครับผม เอาข่าตะไคร้ ใบมะกรูดครับ มาลงหม้อก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันเอาหัวปลามาต้มก่อนนะครับ เอามาลงหม้อเลยครับ เป็นน้ำซุปนะครับ ใส่กะปิไปหนึ่งช้อนนะครับ น้ำซุปนี้เราจะเอามายำลาบก่อนนะครับ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วเอาหัวปลา เอามาลงต้มครับผม จะเป็นหัวปลาก้างปลา แล้วก็ไส้ปลานะครับ เอามาใส่ตัวกัน น้ำซุปนี้มันจะมีรสขมนิดๆนะครับ เอาอัน คอยช้อนเอาฟองออกครับผมเป็นฟองเป็นข้าวปลานะครับ ก็ต้องต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ปิดฝาแง้มๆไว้ครับผม เราจะเอาปลามาลาบแล้วครับผมเอาปลามาหั่นซอยครับ ปลาสองตัวกิโลสองกิโลครับผม อ่า ลาบให้ละเอียดนะครับ ผมจะเอาอันอันนี้มาใส่ในที่ลาบตัวนะครับ อ่าจะเป็นนั่น อันนี้เป็นต้น มะกอกนะครับผม ต้นมะกอกผมจะขูดเอาเอาเปลือกมันครับผม นี่นะเอาเปลือกมาใส่ในที่ลาบเลยครับ อันนี้มันแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็แค่ อาการท้องร่วงตัวนะครับ เอาใส่เลยครับผม เมื่อลาบละเอียดแล้วก็เอาอันใส่อัน อ่าใส่ภาชนะ เดี๋ยวผมจะเอามาแช่เย็นก่อนนะครับ ยังมาถึงเวลายำจ้ะ เอาหอมแดง ตะไคร้ กะปิจี ใส่บักแวนไปหน่อยหนึ่งนะครับ หอมแดงกระเทียม อันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาคั่วนะครับ เมื่อละเอียดแล้วตักใส่ถ้วยเดี๋ยวจะมาคั่วน้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันร้อนๆเอาของที่เราตำเมื่อกี้นะครับเอามาคั่วเลยครับผม ลาบลุงเจิดจะเป็นนี้ครับผมจะเอาหมูนี่มาคั่วตัวครับ จะเป็นลาบปลาลาบหมูลาบควาย ทำเหมือนกันเลยครับ อันนี้เป็นลาบปลานิลดิบนะครับ เครื่องมีกรอบมันจะเยอะหน่อยนะครับผม เมื่อพอหอมได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ บีบๆเอาน้ำมันออกหน่อยนะครับ น้ำมันไข่หนักไปหน่อย ขั้นตอนนี้ลุงเจิดจะเอาอันพริกลาบมา มายำก่อนนะครับ ใส่อันน้ำต้ม หัวปลานะครับเอาเป็นน้ำยำใส่ลงไปแล้วครับผม ผมจะใส่พริกลาบไปห้าซองนะครับ ลาบปลานี่จะต้องเผ็ดๆหน่อยนะครับผม ถ้าปลาเผ็ดมันจะคาวนะครับ เมื่อใส่พริกห้าซองแล้วก็เอาเครื่องที่เขาคั่วตะกี้นะครับเอามาลง คลุกเคล้ากับ พริกลาบนะครับผม เราจะใส่อันผงชูรสไปนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือป่นไปนิดหน่อยครับ ใส่น้ำปลาไปประมาณสักช้อนครึ่งพอแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังนะครับพวกเครื่องปรุงนี่นะครับ เดี๋ยวเค็มล้ำไปก็จะบะลำนะครับ เอามาชิมน้ำยำดูนะครับ เมื่อรสชาติได้ตีแล้วเอามาคว่ำครับครับผม ผมจะมาคว่ำน้ำมันครับครับ ลาบปลานี่มันต้องมีเครื่องคั่วนักๆครับผม เอาใส่กระเทียมลงไปครับ กระเทียมหอมๆ เอาน้ำยำลาบของเราลงน้ำมันเลยครับผม เอามาจาวนะครับคนเมืองเรียกว่าเอามาจาวมาส้ม มันจะได้หอมครับ ลองมาทำดูนะครับผมวิธีนี้นะครับ เมื่อคั่วได้ที่แล้วตักพักไว้ก่อนนะครับรอให้มันเย็น เดี๋ยวก็จะได้มายำทีหลังนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอาอัน ไอ้พวกหอมแดงกระเทียมมานี่มาทอดกรอบนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของหอมแดงนะครับเอาหอมแดงมาหั่นซอย เอาลงกระทะเลยครับผม ลาบปลานี่ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับผมเหนื่อยมากครับผม ต้องมีคนช่วยสักสองคนนะครับ ขั้นตอนมัน ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เมื่อทอดเรียบร้อยแล้วก็เอามากรองเอาน้ำมันนะครับผม ใช้วิธีนี้นะครับ เอาใส่กระชอนนะครับผม เอา เอากากอยู่ข้างบนน้ำมันนี่จะมาเอามาทอดซ้ำหนึ่งสองสามครั้งนะครับผม ส่วนขั้นตอนนี้จะเป็นกระเทียมครับผม เอากระเทียมมาคั่วครับ กระเทียมเจียว มันจะมีหอมแดงเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็ ตะไคร้เจียวนะครับผมทอดกรอบนะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวเหลืองแล้วครับได้ที่แล้วเอามา กรองเอาน้ำมันก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอานี่มาคั่วครับผม เป็นนั่น ตะไคร้นะครับ มาเอาตะไคร้หั่นสักสี่ห้าหัวนะครับ หั่นเสร็จแล้วก็เอาตักใส่ถ้วย พร้อมที่จะเอามา ทอดได้เลยครับผม ในลาบปลามันมี ของทอดเยอะครับผม แต่มันหอมนะครับเวลาใส่แล้วหอม ทำคนเดียวมันจะจ้าหน่อยนะครับอ้าวเรียบร้อยแล้วครับผมกรอบได้ที่แล้วเอาตักพักไปก่อนนะครับ อ่าส่วนนี้จะเป็นอ่าเครื่องในหมูนะครับผมเอา ไส้กับอ่าหนังหมูสองอย่างครับผมเอามาทอดกรอบนี่แหละครับ ก็ต้องรอให้กรอบก่อนนะครับ ทอดกรอบแล้วก็ตักพักไว้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่ผมจะเอามาลงน้ำมันหนึ่งกรัมนะครับรอมันเย็นก่อนนะครับให้มันกรอบเป็นน้อยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเอาใบมะกรูดมาคั่วครับผม ทอดใบมะกรูดก็ระวังมันกระเด็นด้วยนะครับผม ส่วนนั้นเสื้อสีเหลืองนั่นก็เป็นนั้นผู้ช่วยครับผมผู้ช่วยครัวลุงเจิดครับ วันนี้มีผู้ช่วยครับผม ส่วนคนนี้เป็นผู้จัดการครับผม มาเดินตรวจงานครับผม อ่าแล้วผมเอาเครื่องในมาลงกันครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องในที่เราทอดทอดครั้งแรกแล้วเอามาลงน้ำมันอีกทีนะครับ เพิ่มความกรอบอีกนิดนะครับ ทอดแป๊บเดียวเองครับผม เอาละขั้นตอนนี้ผมจะมาทำการยำ ลาบปลานิลเฮาแล้วครับ เอาพริกลาบที่เฮาคั่ว เย็นแล้วนะครับเอาลาบปลาป่าที่เฮาลาบ ลงมายำเลยครับผม ต้องยำข้าวพริกข้าวเกลือก่อนนะครับก่อนค่อยเอาอัน ส่วนต่างๆมาใส่ที่หลังนะครับ <coughs> ชิมรสชาติดูนะครับ จางน้ำปลาไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ทำไปชิมไปครับผม ทำเอง อ๋อครับตอนนี้เอาผักไผ่สะระแหน่แล้วก็ ต้นหอมผักชีผักไผ่หอมด้วนนะครับ เอามาลงก่อนเลยครับ อันนี้เป็นหอมแดงครับผมหอมแดงเจียวกระเทียมเจียวใส่พร้อมกันเลยครับ อันนี้เป็นตะไคร้ครับผม หยุดไว้โรยหน้าหน่อยนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องในกรอบ แล้วก็อ่าพวก ใบมะกรูดทอดกรอบแล้วก็ใบมะนาวตัวนะครับ เอาปนกันไปนะครับ กับคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมมากเลยครับผม ชิมอีกทีนะครับ โอ้สุดยอดแล้วครับผม เอาละ ตักใส่จานพร้อมรับประทานได้แล้วครับผมอันนี้มาส่วนของลาบปลาดิบนะครับผม เอาอัน ของกรอบที่เราเหลือตะกี้นะครับเอามาแต่งจานหน้าจานให้มาดู น่าทานนะครับผม แน่น่าทานนะครับผม เอาตั้งน้ำมันร้อนๆใส่ หอมแดงลงไปครับคั่ว เราจะเอาลาบมาคั่วให้สาวๆนะครับ ลาบแบบคั่วสุก สำหรับคนไม่กินดิบนะครับ ลาบคั่วก็ลำครับผมลาบดิบก็ลำเหมือนกันครับ สำหรับผมนี่กินได้ทั้งสองอย่างเลยครับ เมื่อคั่วได้ที่ก็ เดี๋ยวจะตักใส่จานแล้วก็ พร้อมรับประทานนะครับผม มาดูของที่ เราจัดเตรียมครับผมดูแล้วน่าทานไหมครับลาบปลานิลดิบหน่ออันนี้เป็นของดิบ อันนี้เป็นลาบปลานิลคั่วสุกครับผม น่าทานเหมือนกันครับผม อันนี้เป็นผักกับผักกับนะครับผมจะมีบักแข้งโขมหนอก ยอดกอกเนาะผักขาวตองใบผักแปม ผักกาดนะครับ เมนูนี้เราจะทานกับข้าวนึ่งร้อนๆนะครับผม เอาละครับผมมามาทานข้าวด้วยกันครับผม วันนี้มีแขกมาชิมครับผม
จะเป็นงาน คุณเบนะครับผมข้างบ้านเราเนี่ยแหละมาชิมลาบคั่วนะครับผม
อันนี้คือ
<coughs> อันนี้ลาบคั่วครับผม
ลาบ
ลาบลาบลาบปลานิลลาบปลานิลคั่วครับ
ป๋า ปลานิลเนาะ
ครับผม
จะจิ้มหน่อยกำแรกนะ
อ่าชิมชิมคำแรกก่อนครับ มันเป็นยังไงบ้างครับ
มันนุ่ม
โอ้โห
มันเหมือนมีไอ้อย่างแข็งสักอย่างในปากมัน คือมันเป็นลาบป่าที่ล้ำมากๆ
โอ้โห ถ้าคุณเวกินนั้นอันลาบดิบได้นี่ผมจะสุดยอดเลยนะเดี๋ยว <laughs> ไปกินมาได้
อันนี้คือดิบนะ
อันนี้ดิบไปกินมาได้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะชิมลาบดิบนะครับผม
ครับคือมันยังละเอียดเนาะตึงก้างตึงเกล็ดป่าตึง
เออ เคสผมไม่ได้ใส่นะ
คือแบบ คือแบบ
โอเคก่อน โดยรวมแล้วใช้ได้เนาะ
ผมให้มีห้าดาวผมให้ห้าดาว
โอ้โหสุดยอดเลยครับผมโอ้โหสุดยอดครับ
เอาละครับผมอัน ลุงเจิดก็ต้อง ใส่ยาฆ่าเชื้อสักหนึ่งโดสก่อนนะครับเดี๋ยวจะชิมลาบ ลาบปลานิลดิบนะครับผม ทำถึงมาบ่ายโมงบ่ายสองครับผมมืดขำตี้ครับผม <laughs> จะชิมสักคำก่อนนะครับ ดูว่าจะอร่อยมากใด โอ้ กับอันใบนี้ครับผมยอดเกาะครับผม สุดยอดครับผม ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับผมลาบปลานิลตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆที่ผมทำนะครับผม ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครัวลุงเจิด ก็ต้องขอพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม